มาอีกครั้งก็อัปเดตอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับ ก็โอเคทุกท่านครับสวัสดีผมครับผมนายซีอุสเหมือนนะครับพวกเกม Heroes and Generals นะครับผมวันนี้เราก็ อ่านทางเกมนะครับ ได้มีการอัปเดตมาใหม่นั่นก็คือ Medic นะครับหรือว่าแพทย์สนามนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่เส้นสายทางนะครับ แต่ว่ามันเป็นแค่ item อะนะครับผมมันคือ item ที่สามารถที่จะ heal เพื่อนได้ หรือแม้กระทั่ง heal ตัวเองได้ด้วยนะครับ ต้องขอบอกเลยนะครับว่ามันลำบากลำบนตรงที่ว่าถ้าคุณเริ่มแรกของคุณเนี้ย มันจะให้เพียงแค่ ชิ้นเดียวนั่นคืออันนี้นะครับ อันนี้มันจะให้เพียงแค่อันเดียวเท่านั้นหมายถึงว่าอันนี้ก็คือต่อคนเลยนะครับผมคุณจะฮิวให้เพื่อน หรือจะฮิวให้ตัวเองก็หมดไปแล้วนะครับ จะเติมใหม่อีกรอบก็คือต้องวิ่งไปหากล่องพยาบาล ซึ่งใน map ก็ไม่รู้ว่าจะไปวางไว้ตรงไหน หรือว่าใครจะเป็นคนเอามานะครับ ส่วนกระเป๋าพยาบาลตรงนี้นะครับ มันสามารถแบกได้สูงสุดอยู่ที่ สามถุงนะครับมาถึงไอเนี้ย field gear เนี้ยนะครับผมมาถึงอันเนี้ยถุงพยาบาลเนี้ยนะครับผมอยู่ในนี้3ถุงนะครับ สามารถแบกได้ประมาณนั้น แต่ว่าเนื่องจากว่าผมใส่ไอ้นี่ไปด้วย ใส่เหรียญตาอันนี้ไปนะครับ มันจะเพิ่มไปอีก2นะครับไอคนที่ถูกฮิวมันต้องรู้ว่าเฮ้ยกูกำลังถูกฮิวอยู่นะ กูต้องอยู่นิ่งๆนะ เพราะว่าถ้าทั้งคู่อยู่ไม่นิ่ง มันไม่สามารถที่จะฮิวได้ เว้นแต่ว่า ยกเว้นว่าเราอะฮิวให้ตัวเอง แล้วเราเคลื่อนที่นั้นอะฮิวได้นะครับ ถือว่าเป็นกรณียกเว้น แต่ว่าถ้าเราฮิวเพื่อนแล้วเพื่อนมันเคลื่อนที่เราฮิวไม่ได้นะครับผม ก็ต้องรอต้องให้มันอยู่นิ่งๆหน่อยนะครับ ต้องให้อยู่นิ่งๆ แล้วก็ค่อยๆพยาบาลไปนะครับ เหรียญตามันก็จะมีหลายแบบนะครับจับสายพยาบาล เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่า อันนี้ผมก็ได้มาติดนึงแล้วนะครับ สาย medic นะครับ สายแพทย์สนาม ก็ เนี่ยครับ กล่องพยาบาล ไอ้กระเป๋าพยาบาลจะอยู่บริเวณแถวพวก ริบบอนที่6กับ7นะครับ อยู่แถวตรงนี้ ส่วนที่ผมใช้อยู่ประจำนั่นคืออันนี้นะครับ เป็นextra จะเพิ่มไปอีก2ถุงนะครับถุงพยาบาล และที่หวังไว้สุดก็คืออันนี้นะครับ3ถุงเลย แต่ว่าอันนี้ครับผม first aid นะครับ อันนี้ก็คือแบบว่าจะทำการ heal ให้ heal อะเร็วขึ้นนะครับ ทั้งเพื่อนและก็ทั้งเพื่อนและตัวเองนะครับ จะฮิวเร็วขึ้นมากสำหรับอันนี้นะครับ ไอ Hand of God นะครับ มันจะอารมณ์ประมาณแบบ ฮิวให้เพื่อนอะแบบว่าไกลมากๆอะคุณเข้าใจป่ะ คือปกติมันต้องเข้าสู่ระยะนิดนึงหน่อยถึงเราจะฮิวได้นะครับ แต่ว่าถ้าใช้ไอ Hand of God เนี้ย คือมันจะ รักษาไกลขึ้นนะครับผม ต่อให้อยู่ยาวๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะรักษาได้นะครับ แต่ผมว่าอยากให้มันเป็น career มากกว่านะ เพราะว่ามันจะเหมาะกว่ามาก เพราะไอเทมเนี้ยมันเหมือนเป็นไอเทมเฉพาะเจาะจงอะนะครับ ไม่ใช่ว่าไอเทม แบบ แบบพวกเนี้ย พวกอาวุธปืนอะไรถึงเนี้ยนะครับผม มันเป็นไอเทมแบบเฉพาะเจาะจงว่าเอ๊ะเองต้องเป็น medic อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยากให้เป็นอยู่ในนี้มากกว่า แต่ว่าอันนี้มันอยู่ใน Infantry นะครับ หรือว่า ใช้ได้ทุกสายทางครับผมเอาตามจริงใช้ได้ทุกหมดแหละ โอเคเดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่านะครับก็หวังว่าที่จะเจอด่านดีๆบ้าง ไป หน่วย Medic เราต้องอยู่ใกล้ๆกับพวกเราไว้ถึงจะเป็นเรื่องดีเราพวกเราฆ่าได้เองไปแล้ว เอ้ยไม่ตะกี้มัน <laughs> ฆ่าตัวตายใช่ไหม ไม่ไรสิ่งนี้ นั่นไงหนึ่งศพไปแล้วหนึ่ง ฆ่าคนกันเองเสียด้วย ตรงนี้แหละประจำตำแหน่งนี้ละ ถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้ผมบอกไปนะครับหลายๆครั้งว่าเกมนี้มันมี Friendly Fire ไอ้มันมีno Friendly Fire นะครับก็คือยิงเพื่อนไม่ตายแต่ว่ามันก็มีหลายกรณีนะครับที่เป็นข้อยกเว้นอาทิเช่นระเบิด เอา อะไรยิงวะ มีใครต้องการเลือดไหม ฮิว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 เพื่อนอยู่นิ่งไว้เพื่อน เฮ้ยชิบหาย โอ้ยเพื่อนตาย เพื่อนตายต่อหน้ากูเลย เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวตัวเองอยู่เนี่ย เอาฮิวฮิวเพื่อนอยู่นิ่งไว้ โอเคดีมากโก้ไปไปไปชิว สงสัยผมต้องอยู่แถวตรงนี้มั้ง ยืนเดี๋ยวตรงนั้นไปผมว่าเพื่อนคงไม่มีแบบว่าเอ้ย กระจิกกระใจจะมาให้ผมฮิวหรอกแน่ๆแต่ไปหน่อยก็ดี โอ้ย สงสัยก็คงจบเกมง่ายแล้วมั้งงานนี้ โอเค เออเฮ้ย เอา แหลก อันนี้ที่ผมแบกเอ็มมอสซินมาเพราะว่าหรือเปล่าเพราะว่าผมจะไม่ต้องใช้มัน ในการปั่นมัน ไม่มีไม่เหตุผลอื่นแล้วครับผม เอ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิง ลบลบเอื้อผมไม่ทันว่ะ กูลงแล้วไปแล้ว ฮิวตัวเองแป๊บนึง เอาตัวให้รอดก่อน ฮิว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  ฮิวฮิวฮิว ฮีนฮีนต้องเราต้องฮีน โอเคพวกเราเลือดเต็มหมดทุกคนเลย เต็มไหมเลือดเต็มไหมเลือดเต็มโอเค มีคนมามีคนมา โอ้ยปืนนี้ นี่ก็อันนี้ก็โอ้ทนตาย <laughs> มีอย่างนี้ด้วยเหรอ ฮิวเพื่อนเพียวฮิวนั่นแหละ ไป อยู่กับหมอไม่เป็นไร เพราะว่าหมอเจ็บมาแล้วโอเคตะกี้กูฝากกระสุนมาเลยเหรอเนี่ย คนนี้เลือดเต็มไหมโอเคเลือดเต็มอยู่ สบายใจได้ทุกท่านหมอมาแล้ว หมอมาแล้วหมอมาแล้ว ผมมองอย่างเงินนะ คือถ้ามันมีระบบแบบว่าชุบชีวิตเพื่อนนะผมว่ามันก็เกินไปอะแต่นี้ก็ถือว่ารับศัตรู เอาน้อยหนาไปกิน โอเค นี่ตัวเป็น หมอหรือเปล่าวะเนี่ย เรียบร้อย เอา ขับยังไงของเจ้าเนี่ยฮะ รู้บอกว่ารถคันนี้ราคาแพงนะ โอเค thank you ขอบคุณที่มาส่งอ้าวไปด้วยกันเหรอ สวัสดีครับ อุ้ยกูเกือบตายเพราะเพื่อตัวเองแล้วเนี่ย หิวเลยจ้า บุกเข้าไปบุก อ่ะจบเกมพอดี ด่านนี้อีกแล้วอ๋อ ไม่มีรถอ่ะสงสัยต้องหารถสักคันแล้วเนี่ย <laughs> ต้องถอดรถสักคันหนึ่งมาใช้แล้ว มาละ signature ของเกมนี้ โอ้ชิบหายละ ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโอ้โหใครยิงเฉียดกูไปตะกี้แวบนึง เพื่อนไปไหนของเอง เฮ้ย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  โอ้ยกูฮิวตัวเองก่อนเลยกันนะนี่ นั่นไง โอ้มาแต่ไหนแต่ไกลเนี่ยอะ โอ้มาซะเยอะเลย เวลาใครที่ว่าเป็นพยาบาลนะครับใครมีพยาบาลนะมีถุงพยาบาลถึงเนี้ยจะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้ให้นะครับแบบเนี้ย เครื่องหมายพยาบาลนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้ผมคิดว่าเขาคงเอามาเพียงแค่ถุงเดียว ก็แต่ของผมเป็นกระเป๋าเลยนะครับโอ้ชิต โอ้ด้านหลัง ไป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  เฮ้ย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 กูมาแล้วกูมาแล้ว ยาฮูอยู่ไหนวะ ขอเอาคะแนนแป๊บนึงก่อนแล้วกันนะ อยู่ข้างบนเปล่าวะ เอา ชิบหายโดนเพื่อน ที่ไหนไว้ตัวนึงอะ อยู่นี่สิวะ อีกคนนึงไหนวะตายแล้วเหรอ โอ้โอ้ เออ โหเล่นจากไหนวะ ไปแล้ว มันยินที่กู ผิวป่าไหมเนี่ยคนไทยซะด้วย หน้านี้ยิงสอยตามไปดูซิมันจะคิดยังไงเดี๋ยวผมบอกไว้หลายครั้งนะครับไอเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะปิด Friendly Fire เนี่ยว่าเป็นปืนธรรมดาอย่างเงี้ยยิงเพื่อนอย่างเงี้ยก็ไม่ตายนะครับแต่ถ้ามันเป็นพวกระเบิดนะครับบาซูก้าหรือว่าปืนใหญ่ของ รถถังเนี่ยนะครับผมตายนะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับตายนะครับ ปืนไหนวะ ชิบหายแล้วเพื่อนตูก็ตายเป็นเบือนผักเป็นปลาเลย โอ้โอเห็น โอ้ยไม่ทันว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฉียดหัว มันยิงกันหลังตรงนั้นอะเห็นปะ เออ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  ฮิวก่อนฮิวเอ้ยเราไม่ใช่ระเบิด ฮิว ฮิวกูเกือบไปฆ่าตัวเองตายแล้วคว้าอะไรคว้าระเบิดไว้ก่อนเลย โอ้ย อยากมีสโคปเว้ย โอเคหนึ่ง โอ้ยกระเด็นเลย นี่เพื่อนนิ่งๆไว้ จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว โอเค โอ้โอ้กูโดนแล้วกูโดนเองกูโดนเอง ไม่คิดจะไปไหนจริงๆนะเนี่ยจะแพ้แล้วนะเนี่ย เออ ในสุดก็มาอีกสตาร์หนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาลองลุยกันเลยดีกว่านะครับรู้สึกว่าปิงจะเป็นใจซับ กับเรามาก เฮ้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  โอเคฮิวเพื่อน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  เอา ลง ต้องเข้าด้วยสินะ โอเคเพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้ Medic ถ้าไม่มีถ้ากูมีปืนกลนะมันจะยิงได้ดีกว่านี้ โอ้ยให้ตายสิ โอเค เสียวตายมากเลย นิ่ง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 ไว้นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งนั่นแหละนิ่งนิ่งเออ เอา เอา กูรักษาทำไมวะ โอเค ได้สิ่งเราต้องการละไปดีกว่า โอเคความ โอ้โหไม่ทันอ่ะ โอ้โหอยู่ข้างๆกูเลยโอ้ โอ้ไม่เห็นอ่ะ โอ้ยไปเร็ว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 ไปไปไปเร็วโอ้ยก็ช้าจังเลยเนี่ย ไป นี่คนไทยนะ ไปรับคนไทยด้วยกัน เราไปโอสองดีกว่า มึงวิ่งมาจากไหนแต่ไรวะเนี่ย โอ้ โอ้ปืนกลอีกแล้ว มาสู้ยังไงวะ ซ่อนก่อนซ่อนก่อน เออโอ้ย โอ้ย โอเคครับนั้นก็ทุกท่านนะครับก็ขอบคุณมากเลยที่ติดตามกันมาตลอดนะกันนะครับก็ หวังว่าจะสนุกกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะงั้นก็เจอกันคราวหน้าครับผมนาเซียวเหมือนเดิมนะครับบาย